มา ทางข้างหน้าโล่งๆนะครับ มึงต่อแถวอย่างเขาไม่เป็นเหรอมึงต้องมุดเนี่ยมึงต้องเจอคนอย่างกูมุดดิมึงมุดสิ
ต้องบอกว่าเป็นคลิปแก้เผ็ดพวกที่ชอบขับรถไหล่ทางผู้ชมโดยผู้ใช้ TikTok เนี่ย ได้มีการตัดสินใจแก้เผ็ดพวกชอบขับรถไหล่ทางโดยเป็นคลิปเนี่ยเหตุการณ์ที่ถนนแห่งหนึ่งผู้ชม ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมีการบอกว่าไหล่ทางเนี่ย เขามีไว้สำหรับฉุกเฉินไม่ได้มีไว้ให้พวกสันจุดๆเสียแบบนี้ ต่อแถววิ่งทางปกติแบบคนอื่นไม่เป็นหรอครับ เราต้องช่วยกันรณรงค์นะไม่ให้พวกนี้เนี่ยวิ่งไหล่ทางแบบนี้นะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าผู้ถ่ายคลิปเนี่ย ได้ขับรถเนี่ยกันเอาไว้ไม่ให้คันหลังที่ขับมาตรงไหล่ทางเนี่ยแซงขึ้นไปโดยหนุ่มรายนี้เนี่ยในคลิปพูดว่าทางข้างหน้าโล่งๆ ต่อแถวอย่างเขาไม่เป็นหรอครับต้องมุดต้องเจอคนอย่างผมมุดสิจะวัดกับผมก็มาดิผมคนจริง งานนี้ฮะโดนตบไฟสูงใส่ซะด้วยต้องบอกว่า กล้ามาก นอกจากขับไหล่ทางแล้วเนี่ย ยังกล้าตบไฟสูงใส่แม่มันต้องมุดให้ได้เลยใช่ไหมมันต้องไปให้ได้มันต้องรีบนะคุณผู้ชม งานนี้ฮะปรากฏว่าชาวเน็ตเนี่ยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายมีการบอกว่า ทางด่วนศรีรัชเนี่ยเจอประจำไม่รู้เป็นอะไรกัน ทำดีแล้วแบบนี้แหละผมก็ทำสุดยอด ทำดีครับชื่นชมนี่ฮะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ชาวเน็ตเนี่ยเห็นด้วยกับการ ที่เจ้าของ TikTok เนี่ยเขาได้ตัดสินใจทำเหตุการณ์แบบนี้ ส่วนคลิปเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราไปชมคลิปเต็มๆทิ้งท้ายกันเลยครับผม
มา ทางข้างหน้าโล่งๆนะครับ มึงต่อแถวอย่างเขาไม่เป็นเหรอมึงต้องมุดเนี่ยมึงต้องเจอคนอย่างกูมุดดิมึงมุดสิ มุด มึงดันดิ จะวัดกับกูมาดิ กูคนจริง ขูดเลยขูดเลยมึงขูดรถกูเลยขูดเลยขูดเลย กูไม่ได้ขับรถผิดกฎนะครับอ้าวตบไฟสูงทำไมอะ ตบ